มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับอ่าการเลี้ยงปลานะครับเริ่มตั้งแต่การเพาะพันธุ์ปลานำไปเลี้ยงนะครับแล้วก็พร้อมจัดจำหน่ายนะครับการตลาดเป็นจังไดมาจังไดก่อนอื่นบ่าวสลามจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นนะครับพ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับ
ครับผมประเทืองนาคสวัสดิ์เอ่อเจ้าของฟาร์มปลาปภาพรฟาร์มครับ
ครับ
ฟาร์มของเรานี่ครั้งแรกเดิมทีเริ่มมาตั้งแต่ปีอ่า สามสิบฝ่า
อืม
สามสิบกว่าปีอะฮะ
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
ครับผม
พิกัดตั้งอยู่ไสครับพ่อ
พิกัดอยู่ที่อำเภอว่านใหญ่ครับ เอ่ออยู่หมู่สี่
ครับ
ครับผมอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนี่นะครับ
อืมมุกดาหารเฮา
ครับ
ครับผมเป็นพื้นที่เท่าใดพ่ออยู่นี่
พื้นที่อยู่ประมาณสิบห้าไร่
สิบห้าไร่
นะ ครับผม
ขุดเป็นบ่อจังซี่อยู่ข้างหลังแม่นจังซี่แม่นบ่พ่อ
ครับ ครับผมครับเป็นโซนเป็นโซนไปครับครับผม
โอ้เป็นโซน ครับ
เลี้ยงเป็นโซนว่าโซนนี้เลี้ยงปลาอะไรโซนนี้เลี้ยงปลาอะไรโซนนี้จะเป็นปลาจีนปลานิลโซนบนเป็นปลาเผาะ
อ๋อ โอ
ที่
้
ครับผมปลาเผาะน้ำโขง
ครับ
อ่า
อู้หลากหลายเลยนะครับนี่เฮาก็เฮ็ดจังซี่ทั้งปีเลยบ่พ่อ
ครับผม ครับผม
อีพ่อเป็นฟาร์มแล้วก็เพาะพันธุ์ปลา
ครับผม
แล้วก็ขายพันธุ์พันธุ์ปลาให้พี่น้องเฮาเกษตรกรเฮา
ครับ ทั่วๆไป
อ่า
แล้วก็พอเลี้ยงให้เกษตรกร เอาไปเลี้ยงถ้าไม่มีที่ขายรับซื้อคืนมา
ห่วยมาดีแท้ครับพ่อ
ครับผม เพื่อมาแปรรูป
โอ้ แปรรูป
อ่า
โอ้เฮาสิยิ่งไปทางการแปรรูปแม่นบ่พ่อ
ครับผม
โอ
ทำปลาส้ม
้
ส้มปลาเผาะส้มปลาตะเพียนส้มปลานิลทำได้หมด
อ๋อ
เป็นสูตรของเราต่างหาก
ครับผมมื้อนี้จะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งปลาอีหยังครับ
ปลาปลาจีนนะ
ปลาจีนเอ้า
ครับผมครับโอเคครับ
ไปครับไปเบิ่งกัน
ครับผม
ปลาจีนนี่ส่วนใหญ่นี่พี่น้องเฮากับปกติก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดอีหยังเนาะพ่อเนาะ
อ่าใช่
แม่นบ่ครับ
ถ้าคนไม่รู้ก็ว่าเป็นปลามีก้างเยอะแต่จริงๆแล้วถ้าเลี้ยงได้ไซส์แล้วมันจะก้างมันจะเหลือน้อยลงคือก้างมันเส้นใหญ่มันจะไม่เหมือนก้างฝอย
อ๋อ เอ้าบ่ครับ
ครับผมคนคนยังไม่ค่อยรู้จัก
เอ้า
เลยเอามาแปรรูปทำส้มปลาจีน
ส้มปลาจีนก็มีบัด
ครับผมครับ
เอ้า <laughs> เป็นจังได
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะใช้ดูตัว
ปลาจีน ครับ
ครับอันนี้
โอ้เฮาขังไว้ในกระชัง
ขังไว้ในกระชังนี่นี่เดี๋ยว
โอ้หลังอู้หลายตัวเลยครับพ่อ
ครับหลายฮะอันนี้อยู่อันนี้อยู่ประมาณ สามสี่ร้อยโล
โอ้
เพื่อจับขึ้นมาเพื่อสต็อกเอาไว้เพื่อมันแล่ทำส้มปลาจีน
ส้มปลาจีน
ครับผมอ่า
ปาดพี่น้องครับ
ครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตัว
เอา ครับผม
เดี๋ยวจะยกให้ดูครับเดี๋ยวขอลงน้ำก่อน
เอา ครับ อ่า
อ่าเพราะว่ามันมันทันเกมกันขึ้นมาครับผม
โอ้
ยกให้ดูครับ
บ่อนี่เขาจะเลี้ยงนี่ควรลึกควรตื้นส่ำใดครับพ่อครับ
อ่าอย่างน้อยต้องมีประมาณสองเมตร
สองเมตร
ครับผมพอแล้วน้ำขึ้นมาประมาณเมตรห้าสิบ
อืม โอ
ครับผ้มเพื่อคันบ่อแล้วโซนส่วนส่วนโซนนี้นี่พร้อมที่จะ ทำบ่อใหม่อันนี้ทำบ่อใหม่
อื ม
นี่
ครับผม
ตากตากบ่อไว้แล้ว
ตัวนี้เขาตากบ่อ
ตากบ่อฮะเพื่อปรับปรุงใหม่เพื่อจะอ่า มันตื้น
ครับ
นี่มันไม่ได้สองเมตร จะทำใหม่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับปลาจีนให้ดูก่อนครับ
อืม ครับ โอ้ยพี่น้องครับ ต่อไปนี่ก็บ่ต้องห่วงแล้วว่าปลาจีนนี่เลี้ยงแล้วสิเอาไปเฮ็ดมันเป็นปลากินพืชหรือกินเนื้อครับพ่อครับ
อ่าเป็นปลากินพืชครับ
กินพืชเนาะครับเนาะ
กินพืชฮะเลี้ยงน้ำเขียวก็ได้
อ
เลี้ยงแบบปืลาทั่วๆไป
ม ครับ โอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะไปดูก่อน
ขังไว้ในกระชังจังซี่โอ้
ครับผม
ง่ายเลยครับพี่น้องครับ <laughs>
แก้แยงก่อน กันลม ลมมันพัด
ครับ
นี่ครับปลาจีน
เบิ่ง
พี่น้องดูครับนี่
โอ้ ไส้นี่ประมาณจักเท่าไหร่ครับพ่อ
อันนี้ประมาณโลครึ่งครับ
โลครึ่ง
ครับผมนี่ปลาจีน
ปลาจีนครับพี่น้องครับต้นกำเนิดมาแต่ไสครับพ่อนี่
ต้นกำเนิดก็ เป็นปลาที่เลี้ยงทั่วๆไปปลาจีนทั่วๆไปเนี่ยฮะมันมี
อืม
หัวโตมีเรียกปลาหัวโต
ปลาหัวโต
หัวโตนี่ปลาจีนปลานวลจันทร์ทำได้หมดนี่
โอ้โอ้ยพี่น้องบักหลายหนึ่ง
ครับผม
อาด
นี่ครับ
โอ้โห นี่ครับพี่น้องหลายคนว่ามันกินยากได้นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้
วันนี้คนงานไม่อยู่
ครับ นี่ครับพี่น้องครับหลายคนว่ากินยากกินหยังนะครับ
เออพอเลี้ยงใหญ่แล้วกินง่ายฮะ
พ่อ โอ
เออ้ทำแปรรูปเอามาแปรรูปได้
แปรรูปได้
ครับผมทำต้มได้
ครับ
ถ้าลองทานแล้วจะติดใจปลาจีนเนี่ย
อ๋อ
ครับผม
นอกจากเขาเฮ็ดสมเขาเฮ็ดหยังได้อีกเนี่ยครับพ่อ
โอ้ยนึ่ง
หนึ่งก็ได้คือกัน
ครับ นี่
อืม
เดี๋ยวจะ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปดูตัวก่อน ก็มาใกล้ๆ
โอ้รุ่นนี้
ครับผม นี่ยังไม่ยังไม่เต็มที่
เลี้ยง เลี้ยงโดนปานใดครับพ่อ
เลี้ยงอยู่ประมาณ หกเดือน
หกเดือน
ครับที่จริงมันต้องแปดเดือน
ครับ
ครับผมนี่
โอ
อันนี้ยัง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 ไม่ได้ไซส์เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่พอจำหน่ายนะ
้ ครับ
มีลูกค้าต้องการเลยต้องเอาขึ้นมาขายก่อน
อ๋อ
ครับผม
ดีแฮงครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาบัดพ่อครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่า วิธีการเลี้ยงมันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายส่ำใดครับพ่อครับ
อ๋อครับครับครับ
อู้เบิ่งดีครับพี่น้อง
การเลี้ยง
ครับ
การ การเลี้ยงนี่ เลี้ยง การเลี้ยงนี่อ่า เลี้ยงเหมือนปลาทั่วๆไป
ครับ
เลี้ยงกับผสมปลานิลก็ได้
อืม
เลี้ยงผสมกันเลยเพราะปลาพวกนี้มันเป็นปลากินพืชมันไม่ใช่ปลากินเนื้อ
อ้าวแม่นบ่ครับ
มันจะไม่ มันจะไม่กินสัตว์ด้วยกัน
อ้าว
อ่าเลี้ยงง่าย
โอ้
เลี้ยงกับปลาปลานิลก็ได้เลี้ยงกับปลาในก็ได้ เลี้ยงผสมไปเลยพวกปลาจีนนี่
อ๋อ อ้าว หลา หลายคนว่ามันกิน กินหมู่กินเนื้อบ่แม่นบ่ครับ
ไม่กินไม่กินไม่ใช่ไม่ใช่ปลากินเนื้อ
อ้าว
เป็นปลากินพืช
แสดงว่าเข้าใจผิดติซั้นนะครับพ่อ
เข้าใจผิดครับอ่าเพราะนี่อันนี้ก็ผมเลี้ยงรวมกับปลานิล
อ้อ
นี่เลี้ยงผสมแล้วคัดออกมา
โอ้ ครับ
อ่า
เบิ่งติล่ะครับ ระยะเวลาการเลี้ยงเด้พ่อ โดนปานใดครับ
อ่าถ้าจริงๆแล้วต้องแปดเดือน
แปดเดือน
อันนี้มันแค่ได้แค่หกเดือน
หกเดือน
ครับผม
ฮ้วย มันก็ใหญ่ดีอยู่เดะพ่อ
ใหญ่ดีฮะใหญ่ดีฮะ ใหญ่ดีฮะอันนี้เป็นอันนี้เป็นปลาจีนเเรียกว่าปลาจีนหัวโต
โอ้ ครับ ปลาจีนหัวโต
อ่าเรียกปลาหัว
มันมีจักสายพันธุ์พ่อ
มีสองสายพันธุ์
อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้ครับ
อ่ามันมีปลาเล้งกับปลาปลาเฉานะปลาเล้งปลาเฉาภาษาจีนนะนะ
ครับๆอืม
ครับเป็นตัวนี้นี่มันมีสองสายพันธุ์แต่หัวโตนี่จะโตเร็ว
ครับ
โตเร็วกว่าเรียกปลาหัวโต
อ๋อแสดงว่าต้นกำเนิดเขาก็มาแต่จีนแหล้วเนาะพ่อเนาะ
เออตัวนี้ ครับผม เลยเขาเรียกเขาเลยเรียกว่าปลาจีน
อ๋อ
เออ
ครับผม คือช่วงนี้เขา ปลาอีพ่อนี่ก็คือจับเฮ็ดแปรรูปเบิดแล้ว
ครับ
เหลือแต่สุดท้ายแล้วนี่
อ่าสุดท้ายสุดท้าย
แล้วก็เตรียมบ่อที่จะเฮ็ดรุ่นใหม่ฝั่งนี้
ครับผมครับผม ครับ
โอ้
แล้วก็อยู่โซนบนอีกโซนหนึ่ง
ครับ
ถ้าจะเป็นโซนโซนไปครับผม
อืม เป็นโซน ๆ แล้วพี่น้องเกษตรกรที่ซื้อไปบ่มีหม้องขายก็มาให้อีพ่อรับซื้อ
ได้รับซื้อคืน
โอ้ สุดยอดแรงครับโตะ
ครับผมทุกปลา
อ้อ
ที่เราที่ลูกค้าซื้อลูกปลาเราไปสามารถจะซื้อคืนมาเพราะเรามีตลาดอยู่
ครับ
ตลาดปลาส้มตลาดปลาเป็นมี
อืม
เพราะลงตลาดนัด
โอ้ จั่งซี้บ่ต้องเป็นห่วงเนาะครับ เลี้ยงแล้วสิไปขายไส
ไม่ต้องห่วงสำหรับสำหรับลูกค้าของเรา
อา ๆ
อ่าที่
สมาชิกของอีพ่อแม่นบ่ครับ
ครับสมาชิกเราจะรับประกันให้ว่าคุณเอาปลาผมไปแล้วแล้วคุณไปขายเลยขายไม่ได้กลับมาหาเรา อ่าหรือว่าผมตั้งราคาไว้สมมติว่าห้าสิบบาทคุณขายหกสิบบาทขายไปเลย
อืม
ถ้าต่ำกว่านั้นมาเรารับซื้อให้
โอ้ เราให้ราคาแบบยืนพื้นให้เลย
อ่ายืนพื้นไว้ประกันแค่ประกันราคา
เป็นรับประกันราคา
อ่า
โอ้ ดีเลยครับ อยากอยู่ใกล้
อ่า
ๆ อีพ่อเดะ <chuckles> พอได้
เออ ครับ
มีหม้องซื้อหม้องขายกันง่ายง่ายนะครับพี่น้อง
ครับผมผมประกันราคาให้
สภาพน้ำนี่ก็ปกติทั่วไปเลย
ทั่วไปทั่วไปนี่ดูสีน้ำจะเป็นน้ำสีฟ้าสีเขียว
อืม ครับผม
อันอันนี้น้ำนี่น้ำมีหัวอาหารนะ นี่
อ๋อจะ
ถ้าน้ำไม่เขียวปลาจะไม่โต
อืม ให้มันเป็นลักษณะจั่งซี้
ครับผม
บัดลักษณะบ่อก็ควรบ่มีต้นไม้อิหยัง
ไม่ให้มีฮะไม่ต้องมีครับผม
ให้โล่ง ให้แดดส่องถึงพื้นแม่นบ่พ่อ
อ่าใช่มันจะคล้ายๆว่ามันจะมีแพลงก์ตอนขึ้นมาอะไรของธรรมชาติของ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 อาหารปลาที่ที่กินแพลงก์ตอนกินสีน้ำครับ
ครับ อืม
อ่า
นี่ครับพี่น้อง ปลาจีนหลายคนว่าเลี้ยงแล้วมันก้างหลายแล้วก็จักสิไปเฮ็ดหยังกิน
อืม
มื้อนี้บ่าวสลามพาพี่น้องมาไขคำตอบนะครับ เฮ็ดแล้วสามารถเอาไปต่อยอดบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดปลาส้มเฮ็ดอิหยัง
อ่า ใช่
ก็หลากหลายเลยครับเอ้า
หลากหลายได้
พ่อครับสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พี่น้องเราแหน่ครับสำหรับการเลี้ยงปลา
ครับก็
ต่าง ๆครับ
อยากบอกเกษตรกรทั่วๆไปนะถ้าอยากเลี้ยงปลาให้ได้ คุณภาพหรือหาตลาดดีๆ เลี้ยงให้แล้วให้มีที่ขายนะมาปรึกษานะหรือมาเอาปลาเราไปเลี้ยง
อืม
ไปขายไม่ได้เราจะช่วยขายให้รับซื้อคืนประกันให้สำหรับ
อืม ครับ ครับ
คนที่อยากทำธุรกิจตัวนี้
อา
เลี้ยงไว้กินก็ได้หรือจะเลี้ยงทำธุรกิจก็ได้ขายก็ได้
ครับ เป็นรายได้เสริมก็ได้
รายได้เสริมก็ได้เออ
โอ้ อยู่กับบ้านก็มีรายได้ครับพี่น้องครับ
เออ ใช่ ครับ
โอ้โฮดีแรงครับ
ครับ ก็ แล้วเราจะสอนทำพวกปลาส้มด้วยเพราะเราเป็นกลุ่ม
อืม ครับ
วิสาหกิจสามารถจะสอนให้ได้
ฮ้วย ได้กว่าการเลี้ยงปลาตั่วนี่ครับ <chuckles>
อ่าได้หลายอย่าง
โอ้ ตอบโจทย์เลยเด้อพี่น้องเด้อ
จัดกลุ่มมาตอบโจทย์ได้การตลาดทำยังไง
อา
เพราะว่าเรามีตลาดรองรับอยู่ตลาดปลาเป็นตลาดปลาแปรรูป
ครับ
ทำปลาร้าทำอะไรสอนให้เป็นหมด
ครับ เอาต่อไปก็บ่ต้องห่วงแล้วครับ บ่าวฉลามพามารู้จักกับกูรูแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับผม
ทุกด้านนะครับตั้งแต่การเลี้ยง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ตลาดนะครับ
การแปรรูปต่างๆ
ทุกอย่างเลย เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวฉลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตาม ผู้ใดสงสัยหยังเดี๋ยวบ่าวฉลามจะขึ้นพิกัดและเบอร์โทรให้พี่น้องอีกทีหนึงนะครับได้ขอบคุณอีพอให้ความรู้ครับผม
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับครับ
พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ